ซีรีส์บ้านเล็กในป่าใหญ่ บทที่สอง วันและคืนในฤดูหนาว หิมะแรกตกลงมาแล้ว และพาความหนาวเหน็บมาด้วย ทุกเช้า พ่อจะหยิบปืนและกับดัก และเข้าป่าบิ๊กวูดไปตลอดทั้งวัน พ่อวางกับดักเล็กไว้ตามลำธารเพื่อดักหนูมัสแรดกับตัวมิง วางกับดักขนาดกลางไว้ในป่า เพื่อดักหมาจิ้งจอกกับหมาป่า แล้วพ่อก็วางกับดักดักหมีตัวใหญ่ โดยหวังว่าจะได้หมีอ้วนสักตัว ก่อนที่พวกมันจะจำศีลในถ้ำตลอดช่วงฤดูหนาว เช้าวันหนึ่ง พ่อกลับมาเอาม้าและเลื่อน และก็รีบออกไปอีกครั้ง พ่อยิงหมีได้ตัวหนึ่ง ลอร่ากับแมรี่กระโดดตบมือดีใจกันยกใหญ่ แมรี่ตะโกนว่า หนูอยากได้น่องหมี หนูอยากได้น่องหมี แมรี่ไม่รู้หรอกว่าน่องหมีนั้นใหญ่ขนาดไหน เมื่อพ่อกลับมาก็มีทั้งหมีและหมูอยู่บนเกวียน พ่อเข้าป่า พร้อมถือกับดักหมีตัวใหญ่ และเอาปืนพาดไหล่ไปด้วย ตอนที่พ่อเดินไปรอบๆต้นสนขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เจ้าหมีก็ยืนอยู่ตรงหลังต้นไม้นั่นเอง หมีตัวนี้เพิ่งฆ่าหมูไปหยกๆ กำลังจะจับกิน พ่อบอกว่าหมียืนบนขาหลังและถือหมูไว้ในอุ้งตีน ราวกับเป็นมือ พ่อยิงหมีและไม่รู้ว่าหมูมาจากไหน และมันเป็นหมูของใคร พ่อก็เลยเอาหมูกลับบ้านมาด้วย พ่อบอก คราวนี้ที่บ้านจึงมีเนื้อสดมากมายพอใช้เป็นเสบียงไปอีกนาน กลางวันและกลางคืนช่างหนาวเหน็บจนเนื้อหมูในกล่อง และเนื้อหมีที่แขวนอยู่ในเพิงเล็กๆหลังบ้าน ซึ่งแข็งปังจนไม่ละลาย คราวใดที่แม่ต้องการเนื้อสดทำอาหารกลางวัน พ่อก็จะเอาขวานมาสับเนื้อหมีหรือเนื้อหมูออกเป็นชิ้น แต่แม่หยิบไส้กรอก เนื้อหมูหมักเกลือ แฮมรมควัน และเนื้อกวาง จากเพิงหรือห้องใต้หลังคาได้เอง หิมะยังคงตกไม่หยุดจนทับถมเป็นกองสูงเกาะติดตัวบ้าน ตอนเช้า บานหน้าต่างมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่เต็มจนเกิดเป็นภาพต้นไม้ ดอกไม้ และนางฟ้าที่สวยงาม แม่บอกว่า แจ็คฟรอสต์หรือภูตหิมะจะมาในตอนกลางคืน และสลักภาพเหล่านี้ในขณะที่ทุกคนหลับสนิท ลอร่าคิดว่าแจ็คฟรอสต์เป็นชายตัวเล็กๆตัวขาวเหมือนหิมะ สวมหมวกแหลมสีขาววิบวับ และสวมรองเท้าบูทสีขาวที่ทำจากหนังกวางสูงถึงหัวเข่า สวมเสื้อคลุมสีขาว และถุงมือก็เป็นสีขาว เขาไม่ได้พกปืนไว้บนหลัง แต่ในมือมีเครื่องมือที่แหลมคมวับวาวเอาไว้แกะสลักภาพ ลอร่ากับแมรี่ได้รับอนุญาตให้เอาปลอกนิ้วของแม่ มาทำลวดลายเป็นวงกลมสวยๆบนเกล็ดน้ำแข็งที่เกาะบนบานกระจก แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยทำให้ภาพของแจ็คฟรอสต์ที่ทำไว้ในตอนกลางคืนเสียหายเลย ตอนที่ทั้งสองจ่อปากเข้ากับบานกระจก และเป่าลมหายใจ เกล็ดน้ำแข็งสีขาวก็ละลายกลายเป็นหยดน้ำไหลลงบนบานกระจก จากนั้นพวกเด็กๆก็จะมองเห็นกองหิมะที่อยู่นอกตัวบ้าน ต้นไม้ใหญ่ใบโกรน เหลือแต่กิ่งก้านสีดำ ทำให้เกิดเป็นเงาสีน้ำเงินจางๆบนหิมะสีขาว ลอร่ากับแมรี่ช่วยแม่ทำงานบ้าน ทุกเช้ามีจานที่ต้องเช็ด แมรี่เช็ดจานมากกว่าลอร่าเพราะโตกว่า แต่ลอร่าก็เช็ดถ้วยและจานเล็กๆของเธออย่างระมัดระวัง เมื่อถ้วยชามถูกเช็ดหมดจด และแยกไปเก็บแล้ว แม่ก็ดึงเตียงล้อเลื่อนใต้เตียงใหญ่ออกมา ลอร่ากับแมรี่ก็จะยืนคนละฝั่งของเตียงเพื่อช่วยกันดึงผ้าปูที่นอนให้ตึง และเหน็บชายผ้าด้านปลายเตียงและข้างเตียงให้เรียบร้อย ตบหมอนให้ฟู และวางให้เข้าที่ และแม่ก็ผลักเตียงล้อเลื่อนไปไว้ใต้เตียงใหญ่ หลังจากนั้นแม่ก็เริ่มกิจวัตรประจำวัน ในแต่ละวันมีงานประจำวันแตกต่างกันไป แม่เคยพูดว่า วันจันทร์ซักผ้า วันอังคารรีดผ้า วันพุธปะชุนเสื้อผ้า วันพฤหัสบดีกวนเนย วันศุกร์ทำความสะอาดบ้าน วันเสาร์อบขนมปัง วันอาทิตย์พักผ่อน ลอร่าชอบวันกวนเนย และวันอบขนมปังมากที่สุดในสัปดาห์ ในฤดูหนาว ครีมนมไม่เป็นสีเหลืองเหมือนฤดูร้อน เนยที่ถูกกวนออกมามีสีซีดขาวดูไม่สวย แม่ชอบให้ทุกอย่างบนโต๊ะดูสวยงาม ดังนั้นในฤดูหนาว แม่จึงย้อมสีเนยด้วย หลังจากที่แม่ใส่ครีมในโถกวนเนยดินเผาทรงสูง และเอาไปวางไว้ใกล้เตาเพื่อให้มันอุ่น แม่ก็จะหันไปล้างและปอกแครอทหัวยาวสีส้ม จากนั้นก็ขูดแครอทด้วยก้นกระทะแตกใบเก่า ที่พ่อตอกตะปูเจาะให้เป็นรูๆ แม่ขูดแครอทผ่านรูหยาบๆนั้นจนหมดหัว พอยกกระทะออก ก็จะเห็นกองแครอทขูดที่นิ่มและชุ่มฉ่ำ แม่ใส่แครอทขูดลงในกระทะใบเล็กที่ตั้งนมไว้บนเตา พอนมร้อนก็เทนมและแครอทลงในถุงผ้า จากนั้นก็บีบน้ำนมสีเหลืองสดใสลงในโถกวนเนย เพื่อทำให้ครีมนมมีสี ก็จะได้เนยที่มีสีเหลืองสดใส ลอร่ากับแมรี่ ได้รับอนุญาตให้กินกากแครอทที่บีบนมออกหมดแล้ว แมรี่คิดว่าเธอควรได้ส่วนแบ่งมากกว่าเพราะเป็นพี่ แต่ลอร่าคิดว่าเธอต่างหากที่ควรได้ส่วนแบ่งมากกว่าเพราะเป็นน้อง แต่แม่บอกว่าทั้งคู่ควรแบ่งมันเท่าๆกัน มันกินอร่อยดี เมื่อครีมนมพร้อมแล้ว แม่ก็ใช้น้ำร้อน ลวกไม้ยาวที่ใช้กวนเนย จุ่มไม้ลงในโถกวน และปิดด้วยฝาไม้ ฝาไม้นี้มีรูกลมๆตรงกลาง และแม่จะดึงไม้ขึ้นลงผ่านรูนี้ แม่ต้องใช้เวลากวนเนยนานมาก บางทีแมรี่ก็ช่วยกวนบ้าง เพื่อให้แม่ได้พัก แต่ไม้ยังหนักเกินไปสำหรับลอร่า ตอนแรก ครีมนมที่กระเด็นติดขอบรูที่ฝามีเนื้อหนาและเนียน หลังจากนั้นสักพักใหญ่ มันก็เริ่มเป็นก้อนเล็กๆ จากนั้นแม่ก็กวนช้าลง คราวนี้เนยสีเหลืองเม็ดเล็กๆ ก็จะติดไม้ขึ้นมาให้เห็น พอแม่เปิดฝาโถออก ก็จะเห็นเนยเป็นก้อนสีทอง จมอยู่ในหางนมที่เหลือ แม่เอาไม้พายตักเนยที่เป็นก้อนมาใส่ในชามไม้ ใช้น้ำเย็นล้างมันอีกหลายน้ำ เอาไม้พายพลิกเนยไปมาจนน้ำใส จากนั้นก็เอาเกลือมาโรย ต่อมาก็ถึงช่วงที่เยี่ยมยอดที่สุดของการกวนเนย นั่นคือการพิมพ์เนย ที่ก้นของแม่พิมพ์ ไม้แกะสลักเป็นรูปผลสตรอเบอรี่กับใบสตรอเบอรี่สองใบ แม่ใช้ไม้พายตักเนยอัดลงในแม่พิมพ์จนเต็ม จากนั้นก็คว่ำแม่พิมพ์ลงบนจาน และกดก้นแม่พิมพ์ที่มีลายลงไป ชิ้นเนยเนื้อแน่นสีทองก็หลุดออกมา มีลายสตรอเบอรี่และใบอยู่ด้านบน ลอร่ากับแมรี่ต่างก็ลุ้นจนต้องกลั้นหายใจอยู่คนละข้างของแม่ พอชิ้นเนยสีทองที่มีลายสตรอเบอรี่อยู่ด้านบนหล่นลงบนจาน แม่ก็อัดเนยลงในแม่พิมพ์อีก จากนั้นแม่ก็เอาหางนมสดใหม่ที่ได้จากการทำเนยให้เด็กๆดื่ม วันเสาร์แม่ทำขนมปัง เด็กๆจะได้แป้งก้อนเล็กๆคนละก้อน เพื่อทำเป็นขนมปังก้อนน้อย บางทีก็ได้แป้งคุกกี้เพื่อทำคุกกี้ชิ้นเล็กๆด้วย มีครั้งหนึ่งที่ลอร่าได้ทำพายในถาดอบขนมเล็กๆของเธอ หลังจากทำงานบ้านเสร็จ บางครั้งแม่ก็จะตัดกระดาษแข็งสีขาวเป็นตุ๊กตากระดาษให้เด็กๆ แล้ววาดใบหน้าด้วยดินสอ เอาเศษกระดาษมาตัดเป็นชุดตุ๊กตา หมวก ริบบิ้น และผ้าลูกไม้เพื่อให้ลอร่ากับแมรี่แต่งตัวตุ๊กตาได้อย่างสวยงาม แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือกลางคืนเมื่อพ่อกลับมาถึงบ้าน พ่อเดินผ่านป่าหิมะ กลับมาบ้านพร้อมเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆเกาะปลายหนวด พ่อแขวนปืนไว้บนผนังเหนือประตู ถอดหมวกขนสัตว์ เสื้อคลุมและถุงมือออก พลางร้องว่า แม่น้ำหวานครึ่งแก้วของพ่ออยู่ไหนเอ่ย พ่อหมายถึงลอร่า เพราะเธอตัวเล็กมาก ลอร่ากับแมรี่จะวิ่งขึ้นไปนั่งบนตักพ่อขณะที่พ่อผิงไฟให้ตัวอุ่น จากนั้นพ่อจะสวมเสื้อคลุม หมวก และถุงมืออีกครั้ง แล้วออกไปทำงานอื่นๆ และขนไม้ฟืนจำนวนมากมาใส่ไว้ในเตาผิง บางครั้ง เมื่อพ่อสำรวจกับดักที่วางไว้เสร็จเร็วเพราะดักอะไรไม่ได้เลย หรือตอนที่พ่อล่าสัตว์ได้เร็วกว่าปกติ พ่อก็จะกลับบ้านเร็ว และมีเวลาเล่นกับลอร่ากับแมรี่ เกมหนึ่งที่พวกเขาชื่นชอบ เรียกว่าเกมหมาบ้า พ่อใช้นิ้วยีผมสีน้ำตาลดกหนาของตัวเอง จนมันตั้งขึ้น จากนั้นก็คลานเข่าและคำรามไล่ลอร่ากับแมรี่ไปทั่วห้อง พยายามต้อนให้เด็กๆจนมุมหนีไปไหนไม่ได้ สองพี่น้องหลบและวิ่งหนีได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อพ่อต้อนเด็กๆไปจนจนมุมตรงหีบไม้หลังเตาผิง ทั้งคู่ก็หนีพ่อไม่ได้อีก เพราะมันไม่มีทางออกแล้ว จากนั้นพ่อก็ส่งเสียงคำรามน่ากลัว ผมเผ้ายุ่งเหยิง ในตาก็ดุร้ายสมจริงมาก แมรี่กลัวเสียจนก้าวขาไม่ออก แต่พ่อเข้ามาใกล้ ลอร่าก็กรีดร้องและกระโดดหนีอย่างรวดเร็ว เธอกระโดดข้ามหีบไม้ และลากแมรี่ไปด้วย และตอนนั้นเอง หมาบ้าก็หายไป เหลือเพียงพ่อที่ยืนอยู่ ดวงตาสีฟ้าส่องประกาย พ่อกำลังมองลอร่า ดูสิ พ่อพูดกับเธอ ลูกเป็นเพียงน้ำหวานครึ่งแก้ว แต่กระโดดได้ไวอย่างนี้ ลูกแข็งแรงพอๆกับลูกม้าฝรั่งเศสเชียวนะ เธอไม่ควรทำให้เด็กๆกลัวขนาดนี้นะ ชาร์ล แม่พูด ดูสิ ลูกกลัวจนตาเหลือกกันหมดแล้ว พ่อมองลูกๆ จากนั้นก็หยิบฟีเดิลขึ้นมาสี และร้องเพลง แยงกี้ดูเดิลเข้าไปในเมือง เขาสวมกางเกงลายทาง พลางบ่นว่าหาเมืองไม่เจอ เพราะเห็นแต่บ้านคนเต็มไปหมด ลอร่ากับแมรี่ลืมเรื่องหมาบ้าไปแล้ว แล้วเขาก็เห็นปืนใหญ่ เท่าท่อนไม้เมเปิล เวลาต้องหันกระบอกปืนทีไร ต้องใช้วัวเทียมถึงสองคู่ เวลาจะยิงปืนใหญ่ ต้องใช้ดินปืนใส่หนึ่งเขาสัตว์ เสียงดังชัดเหมือนปืนของพ่อ แต่ก้องกังวานไกลไปทั่วประเทศ พ่อใช้เท้าเคาะจังหวะ และลอร่าก็ตบมือเข้ากับเพลงที่พ่อร้อง และฉันจะร้องแยงกี้ดูเดิลดีดู และฉันจะร้องแยงกี้ดูเดิล และฉันจะร้องแยงกี้ดูเดิลดีดู และฉันจะร้องแยงกี้ดูเดิล ท่ามกลางความโดดเดี่ยวในป่าบิ๊กวูด ท่ามกลางหิมะ และความหนาวเย็น บ้านไม้สูงหลังเล็กๆหลังนี้ อบอุ่นสบาย พ่อ แม่ แมรี่ ลอร่า และน้องน้อยแครี่ อยู่กันอย่างสบายและมีความสุข โดยเฉพาะในยามค่ำคืน ไฟหน้าเตาผิงยังคงลุกโชน ความหนาวเย็น ความมืด และบรรดาสัตว์ป่า ถูกกันไว้อยู่ภายนอก เจ้าแจ็ค หมาพันธุ์บลูด็อกลายเสือ กับเจ้าแมวดำแบล็กซูซาน ต่างนอนกระพริบตาอยู่ที่หน้าเตาผิง แม่นั่งบนเก้าอี้โยกประจำตัว เย็บผ้าด้วยแสงจากโคมไฟบนโต๊ะ โคมไฟส่องแสงสว่างสุกใส มีเกลืออยู่ในก้นชามแก้วที่ใส่น้ำมันก๊าซเพื่อกันไม่ให้น้ำมันก๊าซระเบิด และมีเศษผ้าสักหลาดสีแดงแทรกอยู่ระหว่างเกลือ เพื่อให้ดูสวยงาม และมันก็สวยจริงๆ ลอร่าชอบมองโคมไฟ โป๊ะไฟที่ทำจากแก้วนั้นสะอาดและส่องแสงเป็นประกาย เปลวไฟสีเหลืองเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง และชามน้ำมันก๊าซใสแจ๋วก็มีสีแดงแซมจากเศษผ้าสักหลาด เธอชอบมองดูไฟในเตาผิงที่วูบวาบไปมาตลอดเวลา มันเผาไหม้จนเกิดเป็นเปลวไฟสีเหลือง สีแดง และบางครั้งก็สีเขียวอยู่เหนือท่อนซุง บางครั้งก็มีสีอมน้ำเงินเหนือถ่านที่กำลังลุกโชนเป็นสีทองและสีทับทิม แล้วพ่อก็เล่าเรื่อง เมื่อลอร่ากับแมรี่ขอร้องให้พ่อเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง พ่อจะอุ้มเด็กๆมานั่งตัก เอาหนวดยาวๆมาเกลือกบนใบหน้าลูกๆ จนทั้งสองจักจี้ และต้องหัวเราะออกมาดังๆ ดวงตาสีฟ้าของพ่อนั้นดูสนุกสนาน คืนหนึ่ง พ่อมองดูแบล็กซูซาน มันยืดตัวอยู่หน้าเตาผิง เหยียดกรงเล็บเข้าๆออกๆ แล้วพ่อก็พูดว่า ลูกรู้ไหมว่าสิงโตภูเขาก็เป็นแมว เป็นแมวป่าตัวใหญ่เชียวละ ไม่รู้ค่ะ ลอร่าพูด ใช่ มันคือแมวตัวใหญ่ พ่อพูด ลองนึกดูนะ ถ้าเจ้าแบล็กซูซานตัวใหญ่กว่าเจ้าแจ็ค และดุดันกว่าเจ้าแจ็คตอนที่มันคำราม มันจะเหมือนสิงโตภูเขาเลยล่ะ พ่อขยับตัวลูกทั้งสองให้นั่งตักสบายขึ้น แล้วก็พูดต่อว่า พ่อจะเล่าเรื่องปู่กับสิงโตภูเขาให้ฟัง ปู่ของพ่อเหรอคะ ลอร่าถาม ไม่ใช่หรอก ลอร่า ปู่ของลูก พ่อของพ่อไงล่ะ อ๋อ ลอร่าพูด เธอขยับเข้าใกล้แขนของพ่อ เด็กหญิงรู้ว่าปู่อาศัยอยู่ในบ้านไม้ซุงหลังใหญ่ไกลออกไปในป่าบิ๊กวูด พ่อเริ่มเล่าว่า เรื่องของปู่กับสิงโตภูเขา วันหนึ่ง ปู่ของลูกเข้าไปในเมือง และกว่าจะกลับมาบ้าน ก็มืดค่ำแล้ว ตอนที่ปู่ขี่ม้าเข้ามาในป่าบิ๊กวูดมันมืดมาก มืดเสียจนมองแทบไม่เห็นถนน และเมื่อได้ยินเสียงร้องของสิงโตภูเขา ปู่ก็รู้สึกกลัวมาก เพราะท่านไม่มีปืน สิงโตภูเขาร้องเสียงยังไงคะ ลอร่าถาม เหมือนเสียงผู้หญิง พ่อบอก แบบนี้ แล้วพ่อก็ส่งเสียงกรีดร้องจนลอร่ากับแมรี่ตัวสั่นด้วยความกลัว แม่ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ สะดุ้งและพูดขึ้นว่า ให้ตายเถอะชาล แต่ลอร่ากับแมรี่ ชอบที่ถูกทำให้กลัวเช่นนั้น ม้าที่ปู่ขี่วิ่งห่ออย่างเร็ว และมันก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็สลัดสิงโตภูเขาไม่ได้ สิงโตภูเขาตัวนั้นตามเข้ามาในป่ามืดๆ มันเป็นสิงโตภูเขาที่หิวโซและวิ่งได้เร็วพอๆกับม้า บางครั้งเสียงร้องของมันก็ดังมาจากฟากหนึ่ง แล้วก็ดังมาจากอีกฟาก แล้วมันก็ตามมาติดๆตลอดเลยด้วย ปู่หมอบราบลงกับอาน และเร่งม้าให้วิ่งเร็วขึ้น เจ้าม้าวิ่งเร็วสุดชีวิต แต่สิงโตภูเขาก็กรีดร้องตามมาติดๆ จากนั้นปู่ก็เหลือบไปดูมัน เห็นมันกระโดดจากยอดไม้หนึ่งไปอีกยอดไม้หนึ่ง ตัวลอยลิ้วเกือบเหนือศีรษะ มันเป็นสิงโตภูเขาขนาดใหญ่ กระโดดลอยตัวบนอากาศ เหมือนเจ้าแบล็กซูซานกระโดดไล่จับหนูไม่มีผิด แต่ตัวมันใหญ่กว่าแบล็กซูซานหลายเท่า ตัวมันใหญ่ขนาดที่ว่า ถ้ากระโดดตะครุบปู่ได้ มันคงตะปบปู่ตายด้วยอุ้งตีนขนาดยักษ์ที่มีเล็บแหลมคมกับฟันที่แหลมยาวของมัน ปู่เองก็ควบม้าหนี ไม่ต่างจากหนูที่วิ่งหนีเขี้ยวเล็บของแมว แล้วเสียงสิงโตภูเขาก็เงียบไป ปู่ไม่เห็นมันอีก แต่ท่านรู้ว่ามันกำลังเข้ามาใกล้ โจรทะยานตามมาในความมืดอย่างไม่ลดละ ส่วนม้าก็โกยอ้าวสุดฝีตีนของมัน ในที่สุด ม้าก็วิ่งมาจนถึงบ้าน ปู่เห็นสิงโตภูเขากำลังกระโจนขึ้น จึงรีบกระโดดลงจากหลังม้า วิ่งไปที่ประตู แล้วพุ่งตัวเข้าบ้านพร้อมปิดประตูดังปัง สิงโตภูเขากระโจนลงบนหลังม้าในตำแหน่งที่ปู่นั่งพอดี ตอนนั้นเองม้าก็ร้องด้วยความตกใจ และออกวิ่งเข้าไปในป่าโดยมีสิงโตภูเขาเกาะอยู่บนหลังม้า และใช้กรงเล็บฉีกเนื้อมันอยู่ ปู่คว้าปืนจากผนัง แล้วก็ตรงไปที่หน้าต่าง และยิงสิงโตภูเขาตายทันเวลาพอดี ปู่บอกว่าจะไม่มีวันเข้าไปในป่าโดยไม่มีปืนเป็นอันขาด ตอนที่พ่อเล่าเรื่องนี้ ลอร่ากับแมรี่กลัวจนตัวสั่น และขยับเข้ามาใกล้พ่อมากยิ่งขึ้น ทั้งสอง รู้สึกปลอดภัยและอุ่นสบายอยู่บนตักพ่อ มีแขนที่แข็งแรงของพ่อโอบรอบตัวไว้ เด็กๆชอบอยู่หน้าเตาผิงที่อบอุ่น มีเจ้าแบล็กซูซานส่งเสียงครางในลำคออยู่ตรงลานหน้าเตา และเจ้าแจ็ค เพื่อนยากเหยียดตัวอยู่ข้างๆ เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงหมาป่าหอน เจ้าแจ็คก็เงยหัวขึ้น คนที่หลังของมันตั้งชัน ลอร่ากับแมรี่ ฟังเสียงวังเวงของความมืดและความหนาวเย็นของป่าใหญ่ แต่ทั้งคู่ไม่รู้สึกกลัวเลย สองพี่น้องอุ่นสบายในบ้านเล็กที่สร้างจากไม้ซุง ในวงล้อมของกองหิมะ มีเสียงสายลมกำลังร้องครวญครางเพราะเข้ามาผิงไฟไม่ได้ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ